โลกของเรานะครับมีสัตว์อยู่มากมายมหาศาลนะครับแต่เชื่อไหมครับว่ามีสัตว์บางประเภทที่มีความสามารถเฉพาะตัว จนเราเองนั้นก็อยากจะมีเหมือนพวกมันบ้างต้องบอกเลยครับว่าสัตว์วันนี้เป็นสัตว์ที่หลายคนนั้นไม่รู้จักและไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอนฮะตัวที่หนึ่งครับมีชื่อว่า Wood Frog หรือว่ากบไม้ เป็นกบที่ไม่ธรรมดาเอาซะมากเลยนะครับเพราะว่าพวกมันเนี่ยสามารถ shutdown ตัวเองได้ ซึ่งการ shutdown ที่ว่าเด่นก็คือการหยุดใช้ชีวิตชั่วคราว ใช่เลยครับพวกมันสามารถตายได้ แต่ว่าการตายไม่ได้ตายถาวรนะครับจะเป็นการตายซึ่งจะกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งเมื่อผ่านไปแล้วระยะหนึ่งฮะเชื่อไหมครับว่าการตายชั่วคราวของพวกมันนี้เนี่ยหัวใจก็ไม่ได้ทำงาน ทุกอย่างหยุดทำงานหมดเลยครับราวกับว่ามันไม่มีชีวิตแล้วยังไงอย่างนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปตามระยะเวลาที่มันต้องการครับร่างกายของพวกมันจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยอัตโนมัติฮะสองครับเจ้ากวางเรนเดียร์จะว่าเป็นกวางชื่อดังนะครับที่เราพบเห็นในเรื่องของซานตาคลอสเนี่ยบ่อยมาก แต่เชื่อไหมครับว่าเจ้ากวางเรนเดียร์เนี่ยพวกมันสามารถเปลี่ยนสีของดวงตาตัวเองได้ หน้าหนาวเป็นอีกสีหนึ่งและหน้าร้อนก็เป็นอีกสีหนึ่งครับเหตุผลที่สามารถเปลี่ยนได้ก็คือ มันสามารถเปลี่ยนเพื่อให้ตัวเองนั้นมองได้ชัดเจนและแม่นยำมากขึ้น และการเปลี่ยนสีและเปลี่ยนแสงของพวกมันนั้นเกิดจากการบีบอัดของคอลลาเจนในดวงตานั่นเองครับ3ฮะจิ้งจกเกล็ดปลา เชื่อหรือไม่ครับว่าในโลกของเราเนี่ยมีจิ้งจกและตุ๊กแกที่มีหลังเป็นเกล็ดๆคล้ายกับปลาอย่างไงอย่างนั้น และพวกมันก็มีจำนวนมากซะด้วยนะครับเหตุผลที่มีเกล็ดแบบนี้ก็คือ เวลาศัตรูเข้ามาไล่พวกมันเนี่ยศัตรูก็จะงาบมันฮะแต่ความสามารถของพวกมันก็คือ เมื่องาบไปแล้วฟันของศัตรูครับจะไม่สามารถทิ่มเข้าไปที่หนังของมันได้โดยตรง แต่ว่าจะได้ไปเพียงแค่เกล็ดของมันเท่านั้น ดังนั้นเกล็ดของมันครับสามารถทำให้พวกมันนั้นหลบหนีได้อย่างง่ายดายส่วนศัตรูครับก็กินแต่เกล็ดไปแล้วกันครับวาฬหลังค่อมวาฬหลังค่อมนะครับจะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ Amazing มากเลยนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเราเนี่ยเชื่อกันไปตลอดนะครับว่ามนุษย์เนี่ยสามารถใช้แหใช้อวนดักปลาได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยวาฬหลังค่อมก็ทำได้เหมือนกันนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะทำการรวมตัวกัน แล้วก็ปล่อยฟองออกมาชนิดหนึ่งครับเป็นฟองที่ค่อนข้างเหนียวหนึบหนับมาก แล้วก็ปล่อยให้ฟองนี้ครับไหลไปตามน้ำถ้ามันไปโดนปลาตัวไหนก็แล้วแต่ครับปลาเหล่านั้นจะทำการติดกับฟองเหล่านี้ และไม่สามารถหนีออกไปได้ เมื่อหนีออกไปไม่ได้ก็เสร็จเจ้าวาฬเหล่านี้โดยทันทีครับก็ว่ายเข้าไปกินแบบอร่อยอร่อยเลยทีเดียวฮะที่5ครับปลาดาวใครจะคาดคิดล่ะครับว่าเจ้าปลาดาวที่เราเคยคิดตลอดเวลาเนี่ยว่ามันน่ารักแต่รู้ไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกมันมีความสามารถพิเศษที่เรานั้นไม่คาดคิดอยู่ด้วยนะฮะเอาจริงแล้วเนี่ยปลาดาวพวกนี้ครับมันมีกระเพาะที่สามารถยื่นออกจากตัวมันเองได้ การที่กระเพาะของมันยื่นออกมาได้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ Amazing มาก เพราะพวกมันยื่นออกมาเพื่อใช้กระเพาะนี่แหละครับเอาไว้รัดตัวเหยื่อไม่ให้เหยื่อหนีไปไหน โดยเฉพาะพวกหอยนางรม หรือว่าหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆครับจากทรงแล้วเนี่ยพวกมันไม่น่ากินได้ แต่พวกมันสามารถจัดการกับศัตรูได้ด้วยการใช้กระเพาะของพวกมันนี่แหละรัดเข้าไปแบบงูเหลือมเลย แล้วค่อยๆกินทีหลังต้องบอกเลยว่าน่ารักแบบนี้ก็มีส่วนของความซาดิสเช่นกันนะครับเนี่ยครับแมงกระพรุนสูตรอมตะ รู้ไหมครับว่าในโลกของเรานี้เนี่ยมีแมงกะพรุนอยู่ชนิดหนึ่งนะฮะที่มันไม่สามารถตายได้เลย เพราะว่าพวกมันสามารถที่จะทำการเติบโตตามปกติได้ และเมื่อไหร่ก็ตามครับที่รู้สึกว่าตัวเองแก่เกินไป พวกมันสามารถทำการ reboot ตัวเองกลับไปเป็นรุ่นหนุ่มสาวได้ โดยที่เซลล์ทุกอย่างนั้นก็กลับสภาพไปเป็นสภาพเดิมได้อีกต่างหาก นั่นก็เท่ากับว่าแก่ปุ๊บมันไม่แคร์ครับ เพราะมันสามารถกลับไปเป็นตัวแม่ได้เหมือนเดิม อย่างไรก็ตามครับ มันสามารถตายได้ ถ้าหากว่ามันโดนส้นตีนของมนุษย์นี่แหละนะครับ ตัวที่ 7 ยับนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า opossum นะครับ ไอตัวนี้เป็นหนู เป็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่มันไม่กลัวงูซะเลย ปกติแล้วหนูเห็นงูต้องวิ่งหนีใช่ไหมครับ แต่เจ้านี่สู้ครับแล้วไม่มีถอยด้วย เนื่องจากว่าเจ้า opossum ครับมันมีรูปแบบเอนไซม์พิเศษทำให้ตัวมันครับสามารถแปลงพิษของงูต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นโปรตีนได้ พร้อมทั้งร่างกายของตัวมันนะฮะยังสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองได้อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อไรก็ตามที่เจ้าหนู possum ตัวนี้ถูกงูฉกหรือว่างูกัดเนี่ยนะครับพวกมันจะไม่แคร์เลยเพราะว่ามันมีเซรั่มอยู่ในตัวฮะ8ฮะฮิปโปโปเตมัสผมเชื่อว่าหลายคนตอนเป็นเด็กก็คงเอาฮิปโปเนี่ยไปล้อเล่นกับเพื่อนนะครับว่าเฮ้ยเหมือนฮิปโปเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่รู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเจ้าฮิปโปโปเตมัสเนี่ยพวกมันสามารถผลิตเจลที่มันมีความ Amazing มากเลยนะครับก็คือถ้าสังเกตที่ตัวมันเนี่ยตัวมันจะเป็นเลื่อมๆใช่ไหมเป็นเจลหนึบเหนียวหนึบๆไอเจลเหล่านี้ครับเป็นเจลที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันแสงอาทิตย์ ป้องกันมะเร็ง และเจลของมันนั้นยังรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวตัวเองได้อีกด้วย ดังนั้นต้องบอกว่าฮิปโปโปเตมัสครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างผิวดีมาก เนื่องจากว่ามีเจลป้องกันแสงแดดเป็นของตัวเอง อย่างไรก็ตามจากข้อมูลนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าหากว่าเราเอาเจลของพวกนี้มาทาหน้าเราจะเป็นยังไง แต่คิดว่าซื้อครีมทาน่าจะดีกว่านะฮะปลิงทะเล เชื่อไหมครับว่าเจ้าปลิงทะเลเหล่านี้มีความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างก็คือ มันสามารถทำให้ตัวเองครับกลายเป็นของเหลว แล้วก็ไหลตามน้ำไปได้เลยครับโดยที่ศัตรูเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าอีนั่นน่ะเป็นน้ำหรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เมื่อปลิงครับมันเห็นเหยื่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆฮะแล้วก็เนียนไปเกาะตัวเขาแล้วตัวเขาเองก็ไม่รู้นะครับว่าเอ้าโดนกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายปลิงก็จะค่อยๆปล่อยสารพิษค่อยๆเขมือบไปเรื่อยๆนั่นเองครับตัวที่ 10 ครับด้วงมูล เป็นสัตว์ตัวเล็กตาลักนะครับแต่เชื่อไหมฮะว่าเจ้าด้วงมูลเนี่ยมีความสามารถในการขุดมากกว่าน้ำหนักตัวเองเนี่ยมากถึง 1,000 เท่า หน้าหนาวทีไรครับตัวเมียเนี่ยชอบไปขุดอุโมงค์รอตัวผู้ครับกำลังยั่วๆอะไรอย่างเงี้ยและตัวผู้ก็ต้องเดินตามหาอุโมงค์ครับเผื่อได้ผสมพันธุ์กับตัวเมีย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครับตัวผู้เนี่ยมักจะเข้าไปในอุโมงค์เดียวกันขั้นต่ำกว่า2ตัว สุดท้ายแล้วตัวผู้ฮะต้องไปฟาดกันหรือไปไฟกันในอุโมงค์นั่นแหละใครชนะก็ได้ตัวเมียไปครอบครอง ส่วนใครแพ้ตายครับ 11 ฮะ Axolotl น่าเศร้านะฮะว่าสัตว์เหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยเริ่มใกล้สูญพันธุ์กันแล้ว เชื่อไหมครับว่าเจ้า Axolotl เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะที่พวกมันเนี่ยไม่มีกระดูกอะไรทั้งนั้น แล้วนอกจากนี้ครับเห็นแบบนี้ตัวของพวกมันสามารถที่จะทำการบิดงอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตีลังกากลับปิ้นได้หมดเลยเนื่องจากว่าตัวมันไม่มีกระดูกไม่มีสันหลัง ไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีอะไรเลย ดังนั้นตัวมันครับฟรีสไตล์เลย360 องศา ก็จัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่น่ารักไม่แพ้กันเลยทีเดียว 12 ครับเจ้าแมลงสาบเชื่อไหมครับว่ามีแมลงสาบหลายพันธุ์ด้วยกันบนโลกใบนี้ เมื่อมันถูกตัดหัว จริงๆแล้วมันควรต้องตายใช่ไหมครับ แต่ว่ามีหลายพันนะฮะมันไม่ตาย แล้วร่างกายของมันก็ยังอยู่แบบนั้นได้หลายสัปดาห์ ซึ่งพวกมันนะครับใช้ร่างกายตัวเองนี่แหละในการหายใจ ซึ่งเรียกว่า spiracle ถึงแม้ว่าหัวจะตายไปแล้ว แต่ว่าตัวครับยังมีระบบไหลเวียนโลหิตที่ปกติต่อไป แต่ว่าจะมีเพียงแค่ความดันที่ต่ำลงเท่านั้นเองฮะก็ต้องบอกนะครับว่าปกติพวกเราเองก็รู้สึกขยะแขยงกันอยู่แล้วนะครับพอมาได้ยินเรื่องแบบนี้ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้สึกว่าไอ้ยาไม่แพ้กันเช่นกันนะ 13 ครับปลาการ์ตูน ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราพบบ่อยมากตามการ์ตูนดังๆโอ้น่ารักดีเพราะว่าปลาการ์ตูนใช่ปะแต่ความเป็นจริงแล้วรู้ไหมครับว่าเจ้าปลาการ์ตูนเหล่านี้เนี่ยในหนึ่งร่างกายของมันครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้2เพศใครจะคาดคิดแล้วครับว่าเจ้าปลาการ์ตูนเนี่ยมันสามารถแปลงร่างตัวเองครับให้กลายเป็นเพศนั้นเพศนี้ได้ตามใจชอบอยากเป็นตัวเมียก็มีไอ้นั่นและอยากเป็นตัวผู้ก็มีไอ้นั่นที่สำคัญครับตัวผู้กับตัวผู้ก็ผสมพันธุ์กันเองได้อีก Amazing ไหมล่ะหรือกระทั่งเพศเมียกับเพศเมียก็สามารถประจายได้กันได้ตามใจพวกมันเลยครับเห็นไหมเนี่ยล่าสุดละปลาเป็น LGBTQ+ แล้วนะครับ14ครับเจ้านกพินที่พบบ่อยมากนะฮะที่ประเทศออสเตรเลียเป็นนกที่โคตรจะเจ๋งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเนี่ยสามารถเลียนเสียงอะไรก็ได้ตามที่มันต้องการเช่นเสียงโทรศัพท์เสียงป่าเสียงนกเสียงหนูเสียงสิงโตเสียงเสือมันได้ยินอะไรเนี่ยมันสามารถเลียนแบบเสียงนั้นได้หมดเลยนะครับโดยที่เหมือนมากเหมือนจนศัตรูเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมดังนั้นสิ่งเหล่านี้ที่มันสร้างขึ้นมาครับเพื่อให้ศัตรูนั้นเข้าใจผิดว่ามันคือพวกเดียวกันนั่นเองฮะ15ครับโลมาเชื่อไหมครับว่าโลมาเนี่ยสายตาไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันจะไปหาอาหารทีนึงเนี่ยใช้ตามองคงไม่ได้กินชาตินี้มันก็เลยใช้วิธีการใช้คลื่นเสียงที่ตัวเองมีฮะคลื่นที่ว่านี้เป็นการส่งเสียงออกไปครับถ้าแปลเป็นคนก็คือแบบว่ากรี๊ดออกไปครับอ้าวอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังเสียงนะครับว่ากว่าที่มันจะสะท้อนกลับมาเนี่ยนานแค่ไหนโลมามันจะรู้เลยครับว่าอ๋อข้างหน้ามีอะไรมั่งน่ากินหรือเปล่าตัวเล็กตัวใหญ่ไซส์ขนาดไหนอะไรเงี้ยคือรู้หมดเลยครับจากการกรี๊ดทีเดียวนี่แหละต้องบอกว่าโคตรเจ๋งเลยก็ว่าได้นะครับเห็นไหมนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมผู้หญิงหลายคนถึงชอบกรี๊ดเวลาเจอผู้ชายเผื่อจะได้กินเหมือนกันเห็นไหมฮะพวกโลมาเอาเป็นว่าใครอยากจะเป็นโลมาหรืออยากจะเป็นตัวอะไรในคลิปนี้ก็บอกกันได้ในการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ